สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP กับดาวโจนส์เช้าเนาะ 27 กับ 28 มิถุนายน ปี 66 คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ VIP ตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 2 กับ 5 1 0 1 2 1 3 1 4 1 5 1 7 1 8 4 0 4 1 4 2 4 4 4 5 4 7 4 8 1 4 2 2 5 1 2 4 6 5 1 6 จับคู่ก็ 1 4 4 1 2 5 5 2 4 5 5 4 1 2 2 1 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันนะคะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์2กับ5 4กับ7 2 0 2 4 2 5 2 7 2 9 7 0 7 1 7 4 7 5 7 7 7 9เด้ออันนี้ของเราแตก3ตัวนะเมื่อคืนนี้1 7 2 7 2 5 7 4 2 2 5 4เนาะ อันนี้2กับ5มาเหมือนกันนะคะ2 5 4มาเหมือนกันเนาะต่างกัน1กับ7เนาะก็1 7 5เนาะ1 4 2 1 7 5 2 5 4 2 5 7จับคู่ลุ้นด้วยกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ